สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางความฝันของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะความของความฝันของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะค่ะ เข้ามา สามงวดสี่งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะก็เข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นว่า เพิ่นจะขอมื้อคืนนี้เนาะค่ะ เป็นคืนวันพระเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าจะขอกับภูมิเจ้าที่เนาะค่ะ กับปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะฝัน ว่าจังใดเพิ่นจะมีแนวทางมาให้มาตอนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปนำแม่หมูค่ะ อยู่บ้านพอดีเลย
เก้าสองเก้า เก้าสองเก้าสองห้าพี่น้องนะครับผมจะหาสองเก้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่า
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมเอาเดี๋ยวขึ้นตัวจะรับ
ค่ะ ก่อนที่สิเข้าไปฟังบ่าวเฒ่าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะกับเขาเนาะค่ะเก้าศูนย์เนาะค่ะเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มลูกแก้วมาให้อยู่กลางบ้านเนาะค่ะเพิ่นตีใส่เก้าศูนย์เนาะค่ะงวดก่อนเนาะค่ะเข่าสามตัวเก้าศูนย์สามเนาะค่ะ
แรกที่เรา มั่นผลยืน ขอให้โชคให้ เด้อ
นี่ค่ะ
ครับผมเพียงความฝันนะครับเนาะครับ
ค่ะเอาค่ะ
มาบอกกันที่หน้าพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> เมื่อกี้กำลังสรุปให้
เอาสวัสดีอีกรอบ <laughs> ดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ
เอฟ ซี นะครับให้ท่านผู้ชมอยู่ครับเพราะว่าครับ เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่แหละนะครับเนาะมันก็เป็นเมื่อคืนก็เป็นวัน
ค่ะ วันพระค่ะ
วันพระใหญ่วันวิสาขบูชาท่านผู้ชมนะครับเนาะจากวันพระก็จะขึ้น ขึ้นดอกไม้ขึ้นน้ำถวาย ครับบ่าวเฒ่ากะ อ่า ขึ้นตามนี่ทุกวันพระเนาะพี่น้องนะครับครูเพิ่นก็ว่าก็บ่ต้อง
ค่ะ
อ่าให้ซ้ำนี่เพิ่นว่าเอาขึ้นซ้ำนี่เด้ออย่าลืมดอกไม้นะครับดอกไม้น้ำขึ้นถวายเพิ่นนะครับเนาะ ก็ เลยขอนะครับเนาะครับขึ้นแล้วก็ไหว้เพิ่นที่เก่าแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยขอเพิ่นว่าจังใดงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมให้
ค่ะ
เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเนาะให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะบ่าวเฒ่าจะอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงก่อนพี่น้องนะครับมาอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็จังใดก็ให้ฝันในเด้อนะครับเนาะกลับมาให้โชคท่านผู้ชมให้โชค
ค่ะ
เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่าพี่น้อง นะครับเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับเนาะช่วงที่สี่ทุ่มกว่ากับฝนตกพี่น้อง ก็มาฝันประมาณช่วงตีสองจะตีสาม นี่แหละนะครับฝัน
โอ้ฝันกลางดึกเลยเนาะ
แมน
ค่ะ
เสียงแตกแซวๆได้ยินเสียงแตกแซวๆอยู่หน้าบ้านพี่น้องเสียงคนแตกแซวๆเสียงห้องจากเสียงเฮ่แตกแซวๆอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะในความฝันบ่าวเฒ่ากับ
อืม
ตื่นแล้วก็เปิดประตูออกมาเบิ่งว่าเสียงหยังคืออยู่หน้าบ้านคือเสียงแตกแซวๆนะครับเดี๋ยวออกมาก็เห็นช้างตัวบักใหญ่ สร้างตัวบักใหญ่นะครับสร้างตัวบักใหญ่แต่มีตัวน้อยตัวหนึงสงสัยจะเป็นสร้างแม่ลูกนะครับอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะก็เลยเปิดประตูออกมายืนเบิงเปิดประตูออกมายืนเบิงครับก็เลี้ยวไปเบิงนะครับคนก็ห้องแตกแซวแซวคนก็เต็มอยู่พี่น้องหน้าบ้านนะครับแล้วก็เลี้ยวไปที่ที่อ่าที่แปลกคือว่าเห็นผู้เฒ่า
ค่ะ อืม อืม
เพิ่นยืนอยู่บนหัวช้างใหญ่
ค่ะ
ยืนอยู่เทิงหัวช้างใหญ่ย่างอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องกับเป็นช้างตัวใหญ่กับช้างตัวน้อยสงสัยจะเป็นแม่กับลูกคนก็ห้องแตกแซวๆบ่าวเฒ่าก็ยืนเบิ่งนะครับคนก็เต็มนะครับเนาะคนก็เต็มห้องจักบอกหยังกันในความฝันนั้นเป็นความฝันพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
กับบ่าวเฒ่าก็ได้เปิดประตูหน้าบ้านจอบไปเบิ่งนะครับเนาะเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน
จ้ะ
จะเปิดออกไปเบิ่งนะครับก็จะเปิดไปนะครับเนาะผู้เฒ่านะกับช้างใหญ่ขันย่างเข้ามาในบ้านนี่พี่น้อง
อืม
เดินเข้ามาในบ้านท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอฟ ซี ว่าพูดกลาง นะ <laughs> ครับเนาะพี่น้องนะบ่ว่ากันเดินเข้ามาในบ้านพี่น้องผู้เฒ่าในขี่ช้างไงเดินเข้ามาในบ้าน้
<chuckles> โอ
ขี่เข้ามาในบ้าน
ขี่เข้ามาเลยแม่นบ่ลุง
แมนสร้างกันยังช้างก็เดินเข้ามาในบ้านท่านผู้ชมครับช้างก็ย่างเข้ามาในบ้านนะครับเนาะ
อืม ค่ะ
บ้านเลขที่ สี่สิบแปดได้อพี่น้องเด้อ สี่สิบแปดทับสี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เอฟ ซี คนจะถามทั้งแม่หมูว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่ สี่สิบแปดนะพี่น้องแต่ว่าเขาเคยว่าบ้านเลขที่ออกยากพี่น้องนะครับเนาะ
ค่ะ ก็บ่แน่ดอกค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่าที่สำคัญเขามาเขามาครับเขามาแล้วนะครับเลี้ยวไปเบิ่งหางช้างช้างมันยกหางขึ้นนะครับเนาะขี่ออกมาใส่หน้าบ้านนี่ท่านผู้ชมขี่ออกมาแต่ละ
<laughs> ขี่ใส่เรือนเลย
อ่าแต่ละก้อนก้อนใหญ่ๆกลมๆนะ
ค่ะ อืม
ก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้องใหญ่ก็ลูกบอลนะครับผมใหญ่ก็ลูกบอลหน่อยขี่ออกมา
ฮ้วย สิบ่มีศูนย์อีกบ่น้อบาดนี้
ขี่ออกมาหาก้อน
ค่ะ
หาก้อนนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็ว่าเอ้าขี่ช้างตัวนี้อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าโตเอาไว้เด้อว่าซั่น
ขี่ช้างนั่นน่ะ
อ่าเพิ่นว่านี่ล่ะของดีว่าซั่นว่า
<laughs> ค่ะ
ให้เอาไว้เด้อเพิ่นว่าเออขี่ช้างหาก้อนกลมๆพี่น้องอ่าเพิ่นว่าให้เอาไว้เด้อว่าซั่นอืม
อืม ค่ะ อืม บาดนี้
แต่ว่าที่เพิ่นว่าของดีนี่ฟังบ่ค่อยชัดดอกพี่น้องแต่เพิ่นว่าให้ให้เอาไว้เด้อว่าซั่น
โอ้ ให้เอาขี้ช้างน่ะไว้
ขี่ช้าง แม่น
ค่ะ
หาก้อน
ห้าก้อน
อืม
เอาค่ะท่านผู้ชมฟังดีๆเนาะค่ะ
ขี่ช้างเอาไว้หาก้อน นะครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าให้เอาไว้เด้อหาก้อนแต่ว่าช้างตัวน้อยเนี่ยบ่เข้ามาเด้ช้างตัวน้อยบ่เข้ามาเข้ามาแต่ตัวใหญ่เข้ามาแต่ตัวใหญ่อืม
ค่ะ อืม
เข้ามาแต่ตัวใหญ่ครับนี่เข้ามาหน้าบ้านนี่พี่น้องเข้ามายางเข้ามายางอยู่หน้าบ้านแล้วก็ขี่ลงหาก้อนก้อนใหญ่ๆจังว่าโอ้จะมาหามาหามาศูนย์นี่บ่หันเห็นพี่น้องกันเห็นเป็นกลม
แต่ว่า ถ้าช้างสิบ่มีเก้าอีกบ่ลุง
ๆกะเก้านั่นแหล้ว
ค่ะ
อืมแต่ว่าผู้เฒ่ายืนอยู่เทิงเนี่ยเทิงหัวช้างเนี่ย
เทิงเทิงหัวช้างไหว
บ่าวเฒ่าก็ได้คิดว่าเก่าจะอยู่ข้างหน้าเก่าจะอยู่เทิงเทิงเก่าจะมาบ่นบ่งวดเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผู้เฒ่าอยู่เทิงหัวช้างสิบ่เก้าห้าบ่
กะเทิงแบบสร้างน้อยผมเด้อยู่สร้างน้อยบ่ขึ้นมาอยู่ข้างใต้
ค่ะ อืม
เก้าหาเก้าหกว่ะเก้าอาจจะมาบ่นมาล่างนะพี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่ตีนะพี่น้องเนาะจังรอฝันย่ำนะครับเนาะแต่จังว่า
ค่ะเอา ค่ะ ตีซอยกันเนาะค่ะท่านผู้ชมสิเป็นตัวใด
เป็นจังบุญจังคุณเมื่อคืนนี่ครับนอกว่าโอ้
ค่ะ
ครับทาง เอฟ ซี ก็ถามกันมาหลายย่ำใดบ่าวเฒ่าจะฝันเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่ฝันก็จักจะว่าจังไหนมันบ่ฝันนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามื้อนี้ฝันแล้วเนาะค่ะ
อันแล้วเอา
แล้วลุงตีเป็นตัวใดเอามาให้
ตี
เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่ค่ะ
เอาพี่น้องนะครับเนาะ เห็นชัดปะตีก็ตามนี่
ค่ะ
นะครับว่าได้เขียนไว้ คันคันจะเขียนไว้นะพี่น้องครับ ก็จะมีเก่ามีเก่าผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าอยู่บนหัวช้างจะตีเป็นตัวเลขก็จะเป็นเก้า แล้วก็มีเก้า
ค่ะ
นะครับสร้างสองตัวก็มีสองมีหนึ่ง มีห้ามีศูนย์ ถ้าเขียนไว้ที่เก่าถ้าเขียน อ่าตัวเลขไว้ที่เก่า
แล้วแล้วลุงนี่ตีเป็นช้างตัวใดช้างนี่ตีเป็นตัวใด
สร้างนี่ตีเป็นหาไอ้ตีเป็นเก้าสร้างไง
ช้างตีเป็นเก้าอ๋อผู้เฒ่าก็เก้า
ผู้เฒ่ากับเก้า คันตีตัวเลขไว้คือเก้าได้พี่น้องจะมีเก้ามีเก้า มีสองมีหนึ่งมีศูนย์มีห้า อืม
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าโบเขียนไว้หรอกพี่น้องมันมันจะหลายดี
แต่ว่าบางคนเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีช้างนี่เป็นเจ็ด ค่ะ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าแต่ว่าตามที่แม่หมูตีเนาะแต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นตีให้ตัวนี้ก็
ๆสร้างเป็นเก้านะครับเนาะ
คือตาม ค่ะ ตามบ่าวเฒ่าเพิ่นตีให้
เดี๋ยวจะเขียนอ่าอันนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมตัดหนึ่งพี่น้องเอาปากกาก่อนจะเขียนไอ้
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าตีไว้มีตัวเลขตัวใดแน่ให้เพิ่นไปจับเอา
ค่ะให้เพิ่นจับเอาเนาะค่ะเอาค่ะ
แม่น
เดี๋ยวลุงเพิ่นไปเอาปากกามาเขียนให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นตีไว้ให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นตีไว้ให้แล้วเพิ่นแปลไว้ให้แล้ว ตามความฝันที่ บ่าวเฒ่าเพิ่นตีไว้ให้เนาะค่ะ เพิ่นตีให้เก้าสองห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าสี่แปดห้าเนาะค่ะ วิ่งก็วิ่งเก้ากับห้าเนาะค่ะในทางเลขสองตัวเนาะค่ะเก้าสองเก้าห้าเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์แปดเนาะค่ะ โอ้แปดห้าว่ามันศูนย์แปดค่ะท่านผู้ชม
อ่าถ้าตีเป็นตัวเลขนะครับนอกจากจะมีช้างสองตัว
ค่ะ
นะครับตัวใหญ่ตัวน้อยตัวน้อยนี่ตีเป็นหนึ่งผู้เฒ่าตีเป็นเก้า
เก้า
ช้างใหญ่เป็นเก้า ครับขี่ช้างกลมๆเป็นศูนย์ เป็นห้านี่พี่น้องห้าก้อน นะครับถ้าตีหกตัว
ค่ะ ตีหกโกโตค่ะท่านผู้ชม
อ่า ตีหกตัวจะเป็นสองหนึ่งเก้า สลับเอาเด้อพี่น้องเด้อนะผู้ใดว่ามักมักอ่า ถ้ามักมักคิดว่าช้างเป็นเจ็ดแต่ว่าบ่าวเฒ่าคิดว่าช้างสองตัวนะครับ
ค่ะ
ช้างอยู่หน้าบ้านสองตัว
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเรียกสองไว้หนามีตัวใหญ่กับตัวน้อยตัวน้อยขึ้นหนึ่ง
จ้ะ
นะครับเนาะผู้เฒ่า
ค่ะ
อยู่เทิงหัวสร้างแต่อยู่เทิงแต่บ่แน่ครับอาจจะไม่อยู่ทั้งหน้านี่บ่
ค่ะ
เก้าสองหนึ่งเก้าห้าศูนย์บ่อยู่เทิงหัวสร้างเก้านะครับเนาะ
ค่ะ
นี่หัวสร้างกับเก้าขี่ออกมา กลมๆศูนย์หาก้อนศูนย์หา
ค่ะ
นะครับพี่น้อง สามตัวพี่น้องบาถอดจับสี่เก้าสองห้า
ค่ะ
สร้างเก้าสองตัวขี่มาหาก้อนอันนี้เก้าศูนย์หาตามตัวเลยเพราะว่าช้างเป็นเก้าขี่ออกมา
ค่ะ
ขี่กลมๆศูนย์หาก้อน
ค่ะเป็นศูนย์ห้า
อ่าเก้าหนึ่งห้านี่คือ ผู้เฒ่า ขี่สร้างตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หาก้อนนะครับเนาะสี่แปดห้านี่คือบ้านเลขที่สี่สิบแปดเพิ่นว่าเอาหาไว้เด้อ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเลยตีให้เป็นสี่แปดห้า
โอ้ค่ะ
สองตัวตัดเก้าสองนะครับ ผู้เฒ่ากับสร้างสองตัวผู้เฒ่ากับสร้างขี่สร้างตัวหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าห้าคือผู้เฒ่า
ค่ะ
กับเพิ่นว่าเอาหาไว้เด้อนะครับเก้าห้าศูนย์ห้านี่ก็ตามนี่เลยขี่ออกมาหาก้อนกลมๆศูนย์ห้า
ค่ะ ค่ะ ขี่ออกมาหาก่อนค่ะ
แปดห้านี่คือเพิ่นว่า บ่าวเฒ่าตัดออกมาจากบ้านเลขที่สี่แปดห้าเนาะแปดห้า
ค่ะ
ที่จริงบ่าวเฒ่าก็มักสองหากับหนึ่งหานั่นเด้อพี่น้องตัดเอา
ค่ะ
ครับบนล่างครับเนาะ
อืมค่ะ
วิ่งวิ่งเก้าตัวร่องร่องหา
ค่ะ
ครับหรือผู้ใดมักเจ็ดเก้าก็ก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ
ค่ะแล้วแต่ไผจะตีได้เป็นตัวใดเนาะค่ะลอง
ครับความฝัน ครับผม
ตีกับบ่าวเฒ่าเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะแต่เพิ่นแปลออกมาให้เป็นแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่ะแล้วพี่น้อง
หรือว่าท่านใดแปลแม่นก็ลองแปลเบิ่งค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นจะให้รางวัลไงบ่
ค่ะ แต่ว่าก็งามอยู่ลุงสองหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ห้านี่
ก็ศูนย์ห้าอ่า
ค่ะก็หาติดไว้เนาะค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะคะแม่หมูก็ขอบคุณคุณลุงเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
เอาผมชมเอามุมพี่
เอาค่ะ
มันจังแดดมาส่อง
เอาอวยพรให้ท่านผู้ชมเลยค่ะลุง
เอาครับ ครับพี่น้องครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้าแล้วนะครับผู้ชมนะครับเป็นเพียงความฝันนะพี่น้องก็มาเล่าสู่กันฟังสู่ เอฟ ซี แฟนคลับฟังนะครับน้องบ่เป็นเลขคำนวณนะครับเนาะก็ฝันได้จังใดก็มาเว้าจังสั้นนะครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภครับเพื่อเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่นดลบันดาลให้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ชมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขสุขคน
ค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะพี่น้องครับให้ได้โชคเด้อนะครับเนาะจังรอว่าจะฝันย้ำจังใด
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ถามเขามาหลายพี่น้องบ่ฝันกันจังใดเนาะจังว่ามื้อคืนเนี่ยว่าขอเด้อปูเด้อขอเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังใดก็มาดลบันดาลให้ได้ฝันนะครับผมเอาก็ฝันถ้าฝันได้เป็นเรื่องเป็นเล่าวสิกะเล่าให้ฟังได้อยู่พี่น้องแต่ว่าคันฝัน
ค่ะก็รอย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะลุง
อ่ะ เอาครับ
ค่ะ
พอกันในคลิปหน้า ให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะรวยๆเฮงๆปังๆไปกับบ่าวเฒ่าเด้อค่ะ คลิปนี้แม่หมู สวัสดีค่ะ